ครับสวัสดีครับมาดูทุเรียนปลูกเดือนสิงหาคมนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้สูงประมาณ120 เซนได้นะครับเนี่ย นะครับ สูงเมตร 20 เมตร 20ได้นะครับเนี่ย ทุเรียน3 เดือน ครับผม นะครับ ให้น้ำตอนช่วงบ่ายนะครับ ครับมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ผมปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงด้วยครับผม ทั้งหมดปลูก50 ต้นครับ ผม โปรดติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมเน้นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ พวกน้ำหมัก ต่างๆครับทำเองครับพวกน้ำหมัก EM แล้วก็ เคมี สูตร15 15 15นะครับ ใส่เล็กน้อย เคมีไม่เน้นครับใส่เล็กน้อยครับ นี่ครับผม ครับผม นะครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ